สวัสดีครับ เจอกับ เก้าห้า จี เอ็ม บวกพัดครับ เข้าสู่ปีที่สองครับ ที่เราซื้อมือสองมา ปีนี้ก็เจอประสบการณ์เยอะๆครับ ซ่อม หนักๆมี ซ่อมหนักๆมีสอง สองเคส มีลูกปืน ลูกปืนคอครับ แตกครับ ต้องยกออกทั้งหมด หรือเป็นชิ้นส่วนเลยครับ ลูกปืนคอ ตั้งนั่งร้านสองสองชั้นสองข้างครับ เหมือนเวทีหมอลำเลยครับ ค่อยเอาลูกปืนออกได้ครับ ถอดคอลงมาข้างล่างครับ มาทำ แล้วก็ลูกปืนพัดลมครับ แตกเหมือนกันครับ งานใหญ่ๆ กว่าจะวิน กว่าจะพาลูกปืนออกได้ครับ มันน่าจะไม่ได้เปลี่ยนมานานครับ ลูกปืนในพัดลม น่าจะไม่ได้เปลี่ยน ปีที่แล้วผมก็ไม่ได้รื้อดูครับ รื้อคนเดียวมันรื้อไม่ได้ แล้วก็มีเคสสเตอร์หักครับ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนข้างเดียวไม่ได้เลยครับ ต้องเปลี่ยนสองข้าง มันถึงจะวิ่งเท่ากัน แล้วก็วิ่งออกข้างเดียวทะเลทะเล <laughs> ได้ประสบการณ์เยอะครับปีนี้ แต่รถก็นิ่งขึ้นเยอะครับ เสียงเงียบนิ่ง แล้วก็วันก่อนก็ลาว ลาวไปมีดหักครับ ไปเชื่อมพอเกี่ยวได้ แต่เสียงไม่พอครับ เสียงดังตึ้งตึ้งตึ้ง หนวกหูครับ เลยซื้อราวใหม่ใส่ ราวนั้นก็เป็นอะไรไปครับ ราวละพันกว่าบาทครับ ราวใบมีดก็ไม่แพงครับ ไม่ได้เล่นของศูนย์ เล่นของ อะไร ฟาร์มเทค ก็พอใช้ครับ ใกล้หมดฤดูกาลแล้วครับ เหลือแต่นาตัวเองครับ กลางทุ่งยังไม่ได้ไปเกี่ยวครับ เหลืออยู่เจ้าเดียว เดี๋ยวของตัวเองประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับแต่เก็บงานวันนี้วันพรุ่งนี้เสร็จน่าจะลงของตัวเองครับวันต่อไปไม่รับงานแล้วครับข้าวจะหล่นแล้วครับ <laughs> นาตัวเองไม่ได้เกี่ยวสักที แม่บอกว่าจะ เห็นรถเกี่ยววิ่งเยอะๆว่าจะจ้างคันอื่นเกี่ยวครับ นาตัวเองไม่เกี่ยวสักทีแม่จะจ้างคันอื่นเกี่ยว <laughs> มีแต่บอกนาตัวเองไม่มีคิวนาตัวเองไม่มีคิว ครับถ่ายให้ดู พอเป็นวิทยาทานครับว่าเล่นรถมือสองเป็นยังไง อยากให้ลองเล่นดูครับจะได้รู้ประสบการณ์เหมือนกันครับเล่นรถมือสอง มือดำครับดำทุกวันครับไม่มีมือไหนวันไหนที่ไม่ดำครับ ถ้าไม่ใช่คู คูโบต้ามือไม่ดำไม่ใช่คูโบต้าครับรถเกี่ยว ต้องได้ดำกันทุกวันนะครับ ครับถ่ายให้ดูครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับขอบคุณครับ